เลือดอีสานแรง มินพีชญาอวดลุคสวยเซ็กซี่ประกาศเป็นคนขอนแก่นเด้อค่ะ ยังคงเป็นข่าวร้อนที่ทำให้หลายๆคนต้องเดือด เมื่อมีคนบางกลุ่มตั้งกลุ่มในคลับเฮาส์พูดคุยโดยใช้ถ้อยคำรุนแรง เหยียดคนอีสาน จนส่งแฮชแท็กคลับเฮาส์ toxic ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มคนอีสานรวมถึงคนบันเทิงหลายคน ไม่ทน ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ถึงเรื่องราวดังกล่าวกันมากมาย เช่นเดียวกับนางเอกสาวมินพีชญา ที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นลูกหลานคนอีสานมาตั้งแต่กำเนิด ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อกรณีดังกล่าวเช่นเดียวกัน โดยมินพีชญาได้โพสต์รูปตัวเองใส่ชุดสีขาวสุดเซ็กซี่ พร้อมประกาศความภูมิใจในตัวตนว่า มินเป็นคนอีสาน คนน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเด้อค่ะ เรียกได้ว่าเลือดอีสานในตัวสาวขอนแก่นคนนี้มันเข้มข้นสุดๆไปเลยค่ะ งานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์กันสนั่น พร้อมชื่นชมความสวยและให้กำลังใจสาวมินกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ